วิธีไล่ยุงให้ได้ผลนะครับ ผมไปเจอข้อมูลมาในแอปดำนะครับผมเขาบอกว่ามันได้ผลมีคอมเมนต์มา confirm ด้วยนะครับทำยังไงไปดูกันครับ กระเทียมกลีบแบบนี้นะครับ ผมสักสิบครับเป็นอย่างต่ำนะครับ แล้วก็ใส่ถุงโขลกนะครับผมใส่ถุงแบบนี้แล้วก็ทุบหลังจากนั้นก็เทใส่ถ้วยครับ หรือว่าภาชนะที่เตรียมไว้ครับ ใส่น้ำส้มสายชูเข้าไปครับ เอาไอ้ท่วมกระเทียมนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วครับ เอาไปวางไว้ในจุดที่ยุงชุมนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นห้องนอนห้องทำงานนะครับ ผมเอาไปวางไว้ เมื่อไหร่ที่น้ำมันแห้งนะครับ ให้เปลี่ยนแต่เมื่อไหร่ที่กระเทียมมันมันเริ่มเน่า ก็เปลี่ยนกระเทียมนะครับ ผมน้ำส้มสายชูแห้งก็เติมน้ำส้มสายชูเข้าไปนะครับ ส่วนนี้เขาบอกว่าได้ผลไปลองทำกันดูครับผม ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ในห้องทำงานผม ดูว่ามันได้จริงผลจริงไหมเดี๋ยวผมจะมาคอมเมนต์บอกมารีวิวบอกอีกทีนึงนะครับผมไปไปลองทำดูครับผลยังไงก็มาคอมเมนต์กันดูครับผมเผื่อใครเคยทำแล้วนะครับผมส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ